นี่งดเนี่ยเพราะทางทางราชการ บอก ไม่ให้เราให้พวกเราช่วยกันป้องกันประเทศมหาเถรสมาคมก็ให้พระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกที่พระไทยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ มาให้การกิจกรรมต่างๆเราก็ทำตามนโยบายของเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องเจ้าคณะตำบลบ่อสุพรรณเนี่ย ก็มาอย่างนี้ปุ๊บก็เลยงด ไม่จัดแต่ว่าก็ยัง ทำบุญให้เนี่ยพี่น้องชาววัดทับกระดานก็จะทำบุญอุทิศกัลปนาผลไปให้ในช่วงเช้าในวันที่สิบสาม จะทำบุญที่อาทิ ช่วงเพลงก็คุณสลากิจก็มาขอร้องอีกแหละ ขอร้องว่าเอออยากจะทำบุญให้พี่ก็บอกเออทำได้แต่ว่าคุณต้องทำเป็นห่อเมื่อถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็พระก็จะไปฉันยังกุฏิเพราะพระจะไม่ไม่ฉันรวมเพื่อป้องกันโรคโควิดอันนี้แต่คนที่ใกล้ๆนี่ก็พอรู้แล้วเนี่ยคนที่มาไกลๆบางคนก็ไม่รู้ว่าเออ เคยมีงานประจำปีของคุณพุ่มพวงก็จะเดินทางมาเนี่ยอย่างเช่นว่าวันที่สิบเนี่ยเมื่อปีกายก็วันที่สิบเป็นวันเริ่มต้นอย่างเช่นวันเนี้ย มันก็จะเดินทางกันมาก็บอกว่าโดยที่ไม่รู้ว่าทางวัดได้ปิดวัดนะก็นี้เราจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้เพราะมาแล้วก็ต้องต้อนรับถวายกสังฆทานที่หุ่นหนึ่งนี้ เนี่ยเพราะตอนนี้เขาเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเขาก็มาเปลี่ยนกันพวกนักร้องอะไรต่างๆว่าทางวัดก็เลยต้องเห็นใจว่าต้องยอมจัดให้นั่งห่างให้ตามได้ระบบของที่ทางรัฐบาลจัดเอาไว้ก็ขอให้แฟนเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะที่มีความรักของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นี่ละ ถ้าให้พวกเราช่วยกันป้องกันอย่างที่รัฐบาลท่านได้จัดเอาไว้ให้มีหน้ากากใส่หน้ากาก นะแล้วก็มีน้ำแอลกอฮอล์อะไรที่มาล้างมืออะไรเงี้ยให้เราทำถูกต้องให้เราช่วยกันปกป้องประเทศชาติและปกป้องพี่น้องของเราปกป้องคนในจังหวัดคนในอำเภอคนในตำบลของเราให้ปลอดภัยทุกๆท่านก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะนึกคิดสิ่งไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะก็ขอโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้หายหายหายแล้วก็ขอให้ท่านจงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ